บทที่ 765 ตาบอดหรือกระจอกกันแน่ ในเวลานี้กวนเจิ้งซานฉุนจัดกล่าวด้วยความโมโหว่า พวกแกแม่ง ลูกอีกะหรี่ เท่านั้นยังไม่พอยังต้องการป่าวประกาศความโง่ให้คนอื่นรู้อีกใช่ไหม แม้แต่หงซิงที่เพิ่งยอมศิโรราบต่อหยางเฉินได้ไม่นาน ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวอย่างเย้ยหยันว่า คนของตระกูลหลง แม่งสวาทชิบหาย ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ พอสู้ไม่ได้ก็บอกว่าคุณหยางลอบโจมตีหากตัวเองสู้ชนะก็คงจะบอกว่าคุณหยางอ่อนหัดใช่ไหมเชี่ย หวงเจิ้งพูดอย่างเย้ยหยัน มีคำพูดหนึ่งนะไอ้หมาแก่หลงเถิงอยากให้แกฟัง ต่อหน้าความแข็งแกร่งที่เด็ดขาด ความชั่วร้ายทุกอย่างมันไม่มีค่าอะไรเลย ฉันเชื่อว่าอีกไม่นานคุณหยางก็จะสามารถตบหน้าของไอ้หมาแก่หลงเถิงได้แน่ สามหาว พวกแกรนหาที่ตาย วูตี วูซวง ฆ่าพวกมันซะ หลงเถิงถูกหมดในสายตาของเขาดูถูกเหยียดหยาม เขาจึงระเบิดความโกรธ เจ้าวูซวงกับเจ้าวูตีสายตาเต็มไปด้วยความอาฆาต หลังจากที่สองพี่น้องสบตากันก็หายวับไปพร้อมกันทันที วินาทีต่อมาทั้งสองขนาบข้างหยางเฉินซ้ายและขวา หยางเฉินใจเย็นมองดูทั้งสองคนที่เข้าโจมตีตนเองพร้อมกัน สายตาของเขาทวีความเย็นชามากขึ้นพลางกล่าว ไม่เจียมตัวเอาซะเลย ปึ้ง ปึ้ง เสียงกระแทกอย่างหนักดังขึ้นพร้อมกัน ต่อมาร่างของทั้งสองคนก็ปลิวลอยและลิ้วล่วงหล่นไปสยบใต้เท้าของหลงเถิง โครมคราม ทุกคนยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก็เห็นหยางเฉินปรากฏตัวขึ้นข้างหน้าของหลงเถิงในฉับพลัน ปึ้ง หยางเฉินเตะเจ้าวูตีที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วกระเด็นออกไปไกล กรอบ ต่อมาเขาก็ใช้เท้าเหยียบอยู่บนเข่าของเจ้าวูซวง ทันใดนั้นเข่าของเจ้าวูซวงก็หักในทันที อ้า เสียงร้องอันโหยหวนดังขึ้นลำคอของเจ้าวูซวงถึงกับระเบิดออกมา แกบอกว่าฉันลอบโจมตีเหรอ หลังจากที่หยางเฉินเหยียบหัวเข่าของเจ้าวูซวงแหลกละเอียดแล้ว ก็ใช้เท้าเหยียบอยู่บนศีรษะของเจ้าวูซวงทันใด ทว่าสายตากลับจ้องมองไปที่หลงเถิง แล้วกล่าวอย่างเย้ยหยันว่า ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ละแกว่าไง ทุกคนต่างพากันตกตะลึง ถ้าหากตอนนี้ยังมีคนคิดว่าเมื่อสักครู่หยางเฉินเป็นคนลอบโจมตีเจ้าวูตี ก็คงจะโง่เกินไปแล้ว บอกว่าเป็นการลอบโจมตีถ้าครั้งเดียวคงจะพอเรียกได้ แต่ครั้งที่สองละ การลอบโจมตีครั้งที่สามหรือกระทั่งครั้งที่สี่ละ หลงเถิงมองไปที่เจ้าวูตีที่ถูกหยางเฉินเตะกระเด็นไปไกล ยังมีเจ้าวูซวงที่ถูกหยางเฉินเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า ร้องด้วยความเจ็บปวดไม่หยุดเขารู้สึกว่าหยางเฉินเหยียบอยู่บนหัวใจของเขายังไงยังงั้น ยี่เหวินปิงกับซุนซี่และซ่งชิงซานสีหน้าพลันเปลี่ยนเป็นซีดเผือดในทันที พวกเขารู้ดีว่าหยางเฉินเก่งกาจแต่กลับคิดไม่ถึงว่าหยางเฉินจะแข็งแกร่งขนาดนี้ แม้แต่คนที่เก่งที่สุดของหลงเถิงร่วมมือกันถึงสองคน ยังถูกโจมตีภายในครั้งเดียว นี่ต้องเก่งขนาดไหนถึงจะทำได้ถึงเพียงนี้ บรรดาผู้นำตระกูลเศรษฐีที่อยู่ฝ่ายหลงเถิง ในใจของพวกเขาเหลือเพียงความกลัวและความเสียใจเท่านั้น หยางเฉินฉันต้องขอยอมรับว่าก่อนหน้านี้ประเมินแกต่ำเกินไป แต่ถ้าลำพังทำให้วูตีกับวูซวงพ่ายแพ้ แล้วคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งมากนะ งั้นฉันก็ต้องขอบอกแกว่าแกมันก็แค่กบในกะลา หลงเถิงพยายามทำให้จิตใจสงบแล้วกัดฟันพูดว่า แต่ต่อหน้าของหลงเถิงคนอย่างฉัน แกไม่มีสิทธิ์ยืนพูดอยู่แบบนี้ คุกเข่าลงซะ พวกซุนซี่ที่กลัวพละกำลังความแข็งแกร่งของหยางเฉินเมื่อสักครู่ จู่ๆพอเห็นท่าทีความแข็งกร้าวของพลังปากของหลงเถิง สายตาของแต่ละคนก็เต็มไปด้วยความหวังใหม่ขึ้นมาทันที หยางเฉินแกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเบื้องหลังของผู้นำหลงยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้ารู้ตัวก็รีบมาคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนซะ ใช่แล้วต่อหน้าของผู้นำหลงแกมันก็แค่มดตัวหนึ่ง ถ้าผู้นำหลงอยากเอาแกตายมันเป็นเรื่องง่ายมากยังไม่รีบคุกเข่าขอร้องอ้อนวอนอีก ถ้าแกยังอยากเหลือศพทั้งร่างไว้ ก็ฆ่าตัวตายซะ ผู้นำหลงจะได้ไม่ลงมือฆ่าแกด้วยตัวเขาเองให้สกปรกเปื้อนมือ ยี่เหวินปิงและคนอื่นๆแต่ละคนต่างพูดจาจองหองอีกครั้ง เหมือนตัวตลกยังไงอย่างนั้น มีการสนับสนุนจาก7ตระกูลใน8ตระกูลแห่งเยนตู สีหน้าของหลงเถิงก็ได้ใจขึ้นมาอีกครั้ง ไอ้หนุ่มฉันให้เวลาแก1 นาทีคุกเข่าขอร้องฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้น พี่ยะ หลงเถิงยังพูดไม่ทันจบหยางเฉินก็เงื้อมือขึ้นมาตบเขา เขาไม่สามารถทนฟังหลงเถิงโม้ได้อีกต่อไป แกกล้าตบฉันเหรอ หลงเถิงเบิกตากว้างด้วยใบหน้าเหลือเชื่อ หยางเฉินไอ้สารเลวกล้าตบผู้นำหลงเหรอแกเบื่อชีวิตแล้วใช่ไหม ยี่เหวินปิงชี้หน้าตะคอกใส่หยางเฉิน ทว่าอีกฝ่าย ฮ่าฮ่า ตบได้ดี ตบได้ดี สะใจ โคตรสะใจจริงๆ พวกของฮานเซี่ยวเทียนถึงกับหัวเราะลั่นด้วยความปรีดา รู้สึกเพียงแค่ว่าหยางเฉินลงมือตบสั่งสอนหลงเถิง ได้สะใจมาก พี่ยะ หยางเฉินตบหลงเถิงหนึ่งครั้งแล้วพูดอย่างยิ้มยิ้มว่า ผู้นำหลง ต้องขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษนะครับ ที่ผมไม่ทันระวังลอบโจมตีคุณอีกแล้ว พี่ยายะ ไอ้สารเลวมีปัญญาก็ลองดูอีกครั้งสิ หลงเถิงทั้งโกรธทั้งอาย ถึงแม้เขาจะเป็นลูกที่ถูกคนของตระกูลหลงแห่งราชวงศ์ทอดทิ้ง แต่แค่ฐานะของเขาก็ทำให้เขาได้รับการไว้หน้าเคารพนับถือ ไม่ว่าเขาจะเดินไปที่ไหนก็ตาม มาวันนี้กลับถูกเด็กเมื่อวานซืนคนหนึ่งที่อายุ20ต้นๆตบบ้องหู แค่คิดก็รู้แล้วว่าเขาจะโกรธมากขนาดไหน พี่ยายะ หยางเฉินตบหลงเถิงอีกครั้งแล้วพูดอย่างยิ้มยิ้มว่า ผู้นำหลง ในเมื่อคุณให้ผมตบคุณอีกครั้งงั้นผมก็จะน้อมรับคำสั่งครับผม คิดไม่ถึงว่าผู้นำหลงอายุมากขนาดนี้แต่กลับติดนิสัยชอบให้คนอื่นทำร้าย หยางเฉินพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วย แต่คุณวางใจเถอะ วันนี้พบเจอกับผมถือว่าคุณโชคดีผมก็มีความชอบเหมือนกันนั่นก็คือการตบหน้าคนอื่น พี่ยายายะ เมื่อหยางเฉินพูดจบก็ตบหลงเถิงอีกหลายครั้ง ทุกคนต่างพากันตกตะลึง และปากของหลงเถิงก็เต็มไปด้วยเลือด ชายแก่ที่แต่เดิมอายุ70แล้ว ฟันไม่กี่ซี่สุดท้ายที่เขาเหลืออยู่ ภายใต้การตบของหยางเฉินเมื่อสักครู่ ก็ร่วงตกจากปากทั้งหมด เฮ้ไอ้แก่หลงไม่ทราบว่าสะใจหรือยังครับ ถ้ายังไม่พอผมจะได้ตบคุณอีก 2-3 ครั้งแบบฟรีๆ หยางเฉินหรี่ตามองดูหลงเถิงพูด ฉันจะฆ่าแกซะ ฉันจะฆ่าเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอย่างแก หลงเถิงตะโกนขึ้นมาอย่างเดือดดาล แล้วชูมือโบกไปที่ศีรษะของหยางเฉิน ปึ้ง เพียงแต่ว่าเขายังไม่ทันได้แตะหยางเฉินก็ถูกถีบกระเด็นไปแล้ว หยางเฉินเดินมาข้างหน้าแล้วเหยียบบนหน้าอกของหลงเถิงพลางมองฝ่ายตรงข้ามจากหัวจรดเท้าไปมาด้วยสีหน้าขี้เล่นและความเย็นชา เมื่อรับรู้ได้ถึงพลังฝ่าเท้าของหยางเฉิน หลงเถิงรู้สึกตกตะลึง จนกระทั่งวินาทีนี้เขาถึงเพิ่งรู้ว่าตัวเองได้ยั่วยุปีศาจร้ายเข้าให้แล้ว ผมทำร้ายพี่น้องร่วมสาบานของคุณ ตบหน้าของคุณ แล้วยังเหยียบคุณอยู่ใต้ตีนผมอีก ตอนนี้คุณจะยอมแพ้หรือยัง ในทุกๆคำพูดของหยางเฉินจะเพิ่มแรงกดบนเท้าไปที่หน้าอกของหลงเถิงขึ้นเรื่อยๆ พอพูดจบหลงเถิงก็รู้ว่าบนอกของตัวเองไม่ใช่เท้าที่เหยียบอยู่ แต่เป็นภูเขาลูกใหญ่ที่กำลังทับอยู่ยังไงยังงั้น บทที่766แน่จริง ข้ามศพฉันไปก่อน ไม่มีใครคาดคิดว่าหยางเฉินจะกล้าลงมือกับหลงเถิงเช่นนี้ ในเวลานี้เมื่อมองเห็นหลงเถิงถูกเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของหยางเฉิน บรรดาตระกูลเศรษฐีที่ยืนอยู่ฝ่ายเดียวกับตระกูลหลงเมื่อครู่ จู่ๆต่างก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันไป หลงเถิงถูกเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า บนอกที่มีแรงมหาศาลกดทับทำให้เขารู้สึกหายใจไม่ออกแทบจะขาดอากาศหายใจ เดิมทีเขาเป็นหนึ่งใน8ตระกูลแห่งเยนตูที่ยืนอยู่ในจุดสูงสุดของผู้แข็งแกร่งแล้ว แต่ตอนนี้กลับไม่มีแรงที่จะต่อต้านแม้แต่น้อย ไอ้หนุ่มแกกล้าทำร้ายฉันงั้นเหรอ หลงเถิงจ้องตาเขม็นแล้วกล่าวอย่างโกรธเกรี้ยว แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร แกทำร้ายฉันก็เท่ากับตบหน้าของคนของตระกูลหลงแห่งราชวงศ์ ฉันขอสั่งแกให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นก็คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนฉันซะ ไม่อย่างนั้นตระกูลหลงแห่งราชวงศ์ไม่มีทางปล่อยแกไปแน่ กล้าล่วงเกินคนของราชวงศ์ถึงแกจะต่อสู้เก่งแค่ไหนก็ต้องตายสถานเดียว นี่เป็นครั้งแรกที่หยางเฉินพบเจอคนที่คิดว่าตัวเองถูกต้องอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ทั้งๆที่เขาถูกหยางเฉินเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า แต่กลับทำเหมือนว่าหยางเฉินถูกเขาเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้ายังไงยังงั้น ดูท่าคุณยังไม่ยอมแพ้สินะ หยางเฉินหรี่ตาลง ในเมื่อเป็นแบบนี้ ก็อย่าโทษว่าผมรังแกคนแก่ก็แล้วกัน ไอ้หนุ่มแกจะทำอะไร จู่ๆหลงเถิงก็รู้สึกไม่ชอบมาพากล แล้วถามด้วยความโกรธ คนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับหลงเถิงแต่ละคนสีหน้าประหม่าโดยเฉพาะเมื่อได้เห็นหยางเฉินตบหน้าหลงเถิงกับตาตัวเอง และยังเหยียบหลงเถิงอยู่ใต้ฝ่าเท้าอีก เดิมทีพวกเขาคิดว่าหลงเถิงปรากฏตัวขึ้น จะสามารถจัดการหยางเฉินได้อย่างง่ายดาย แต่คิดไม่ถึงว่าแม้แต่หลงเถิงก็ทำอะไรหยางเฉินไม่ได้ หากหลงเถิงพ่ายแพ้พวกเขาทั้งเจ็ดตระกูลที่ร่วมมือกัน ก็จะกลายเป็นตัวตลกหรือไม่ก็กลายเป็นศพ หยางเฉินแกกล้าเหยียบย่ำผู้นำหลงแบบนี้ แกมันรนหาที่ตายชัดๆ อี้เหวินปิงชี้หน้าด่าหยางเฉินด้วยความโกรธ ผู้นำตระกูลหลงเป็นคนของตระกูลหลงแห่งราชวงศ์ ถ้าแกกล้าทำอะไรเขาตระกูลหลงไม่มีวันปล่อยแกไปแน่ พูดจบอี้เหวินปิงก็พูดกับหลงเถิงว่า ผู้นำหลงครับ ไอ้หมอนี่อันที่จริงเป็นแค่ลูกที่ถูกตระกูลอี้เหวินทอดทิ้ง เพียงแต่เคยไปร่วมรบมาก่อนถึงได้มีพละกำลังเหมือนอย่างตอนนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลอี้เหวินสงสารเขา แล้วมอบเยี่ยนเฉินกรุ๊ปให้เขาตอนนี้เขาคงจะยังเป็นลูกเขยแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิงครับ เขากล้าแตะต้องคุณมันเป็นสิ่งที่ผิดครรลองครองธรรม คุณอย่ารั้งรออะไรอยู่อีกเลยรีบส่งผู้กล้าที่คุณซ่อนไว้ออกมาเถอะครับ แล้วฆ่ามันซะ หยางเฉินหรี่ตาลงแล้วมองอี้เหวินปิงด้วยสีหน้าชั่วร้าย เดิมทีเขาคิดว่าอี้เหวินปิงถูกตัวเองข่มขู่จนกลัวไปแล้ว แถมยังเสียตำแหน่งทายาทสืบทอดตระกูลไปอีก คงไม่กล้ารนหาที่ตายกับตัวเองอีกแล้ว แต่คิดไม่ถึงว่าจนถึงตอนนี้แม่งหมามันยังกินขี้เหมือนเดิม เห็นได้ชัดว่าเขากำลังยุยงทำให้คนอื่นแตกหักกัน จงใจบอกกับหลงเถิงว่าตนไม่มีภูมิหลังใดๆทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรข้าได้อย่างสบายใจได้เลย ซุนซี่ครุ่นคิดแล้วพูดต่อว่า ผู้นำหลงสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงครับแปดตระกูลแห่งเยนตูของเราต่างรู้ดี เขาเป็นลูกที่ถูกทอดทิ้งของตระกูลอี้เหวิน ไม่มีภูมิหลังอะไรมีแค่พละกำลังเท่านั้น ใช่แล้วใช่แล้ว10 ปีก่อนเขาก็เคยถูกขับไล่ออกจากตระกูลอี้เหวิน นอกจากพละกำลังแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเลย ผู้นำหลงคุณอย่ารั้งรออะไรอยู่อีกเลย ถ้าไม่ฆ่าเขาจากนี้เขาจะต้องขึ้นไปขี้บนหัวของคุณแน่ๆ เจ้าบ้านหลงฆ่าเขาซะเถอะ ทันใดนั้นซ่งชิงซานและผู้นำคนอื่นๆในแปดตระกูลแห่งเยนตูก็ต่างพากันพูดโน้มน้าวเขา ใครบอกว่าคุณหยางมีแค่พละกำลัง หวงเจิ้งรีบก้าวออกมาแล้วพูดอย่างโกรธเคือง คุณหยางยังมีตระกูลหวงของเรา ยังมีตระกูลเฉินของเรา นับตระกูลฮานของเราด้วย อย่าลืมว่ายังมีตระกูลกวนของเราด้วยสิ เพิ่มตระกูลหงของเราด้วยครับ บรรดาผู้นำที่เป็นรองจากแปดตระกูลต่างพาก้าวออกมา หยางเฉินใช้เพียงไม่กี่กระบวนท่าก็สามารถจัดการยอดฝีมือของตระกูลหลงสำเร็จ สิ่งนี้ทำให้คนของฝ่ายหยางเฉินเต็มไปด้วยความมั่นใจ พวกเขารู้ดีวันนี้เป็นการพนันของบรรดาเศรษฐี ถ้าพนันชนะจากนี้ไปเยนตูพวกเขาจะถือว่าเป็นใหญ่ แต่ถ้าพนันแพ้พวกเขาก็จะต้องไสหัวออกไปกระทั่งอาจจะต้องทิ้งชีวิตไว้ หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรเขาให้เศรษฐีสองฝ่ายประจันหน้ากัน เพียงแต่สายตาเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เหมือนกับกำลังดูละครอยู่ ตระกูลของพวกแกนะนอกจากตระกูลหวงแล้วตระกูลอื่นๆเป็นอะไรกันนะประสาอะไรจะมาเห่าหอนอยู่ตรงนี้ อี้เหวินปิงเย้ยหยันแล้วพูดส่อเสียดว่า หากเจ็ดตระกูลในแปดตระกูลแห่งเยนตูร่วมมือกัน มีอะไรให้ต้องกลัวพวกแก เมื่อได้ยินเช่นนี้จู่ๆหยางเฉินก็หัวเราะขึ้นมาเพียงแต่รอยยิ้มดูมืดมนเล็กน้อย ยี่เหวินปิงถึงกับตัวสั่นเมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าข้างๆยังมีคนของตระกูลอื่นๆ ตอนนี้คนที่ไม่มีภูมิหลังอะไรอย่างผมก็ทำให้พวกคุณสงบได้และพวกคุณไม่กล้าแตะต้องผมด้วยซ้ำ หยางเฉินพูดอย่างยิ้มยิ้ม ยี่เหวินปิงถึงกับพูดอะไรไม่ออก ได้เพียงแต่พูดอย่างอายๆและโกรธว่า แกจองหองต่อไปเถอะ ผู้นำหลงไม่ปล่อยแกไว้แน่ล่วงเกินราชวงศ์แกมันรนหาที่ตายชัดๆ หยางเฉินไม่ได้สนใจเขาอีกแต่หัวเราะหึๆแล้วมองไปที่หลงเถิงที่เขากำลังเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า คุณมันน่าเศร้าจริงๆมาวันนี้ถูกผมเหยียบอยู่ใต้ฝ่าเท้า พวกตระกูลที่เข้ามาพึ่งพาตระกูลของคุณ คุณแค่ถูกพวกเขายุยงปลุกปั่นให้ต่อกรกับผม แต่พวกเขากลับไม่กล้าแตะต้องผม พวกเขาก็แค่พวกบ้าน้ำลายเท่านั้น ผู้นำหลงคิดว่าถ้าตอนนี้ผมจะฆ่าคุณซะพวกเขาจะแก้แค้นให้คุณไหมนะ เมื่อได้ยินคำพูดของหยางเฉินหลงเถิงถึงกับตัวสั่น ในตอนนี้เองจู่ๆหยางเฉินก็ปล่อยเท้าของตัวเอง หลงเถิงพลิกตัวกลับมาแล้วลุกขึ้นยืน เขาออกคำสั่งกับเจ็ดตระกูลเศรษฐีที่อยู่ฝ่ายเดียวกับตน ว่าผมขอสั่งพวกคุณให้ฆ่าไอ้หมอนี่ตอนนี้ซะไม่อย่างนั้นจากนี้พวกคุณก็จะเป็นศัตรูของตระกูลหลง ไม่มีใครคาดคิดว่าหยางเฉินจะปล่อยหลงเถิงลุกขึ้น ยอดฝีมือที่หลงเถิงพามาด้วยทั้งสองคน ถูกหยางเฉินจัดการด้วยตัวคนเดียว มาวันนี้มีเพียงการที่คนของทุกตระกูลร่วมมือกันเท่านั้นที่จะต่อกรกับหยางเฉินได้ เพียงแต่ว่าเมื่อสักครู่หยางเฉินแข็งแกร่งมาก มันทำให้ทุกคนตกตะลึง แม้แต่สุดยอดฝีมือของตระกูลหลงยังถูกโจมตีภายในครั้งเดียวเมื่อเผชิญหน้ากับหยางเฉินนับประสาอะไรกับผู้กล้าในตระกูลอื่นๆล่ะ ชั่วขณะหนึ่งคนของทั้งเจ็ดตระกูลต่างพากันมองหน้าซึ่งกันและกันไปมา ไม่มีตระกูลไหนยอมออกมาลงมือจัดการกับหยางเฉินเป็นคนแรก ในทางกลับกันหวงเจิ้งพาผู้กล้าร้อยกว่าคนมายืนข้างหยางเฉิน ตระกูลเฉินตระกูลฮานตระกูลกวนตระกูลหงทั้งสี่ตระกูลต่างพากันมายืนขนาบข้างหยางเฉินทั้งซ้ายและขวา ใครกล้าลงมือกับคุณหยางตระกูลหวงเราจะเอามันให้ตาย หวงเจิ้งขวางอยู่ข้างหน้าของหยางเฉินอย่างตรงไปตรงมาไม่กลัวใครหน้าไหน แล้วใช้สายตาโกรธเคืองมองไปที่คนของฝ่ายหลงเถิง ใครกล้าแตะต้องคุณหยางตระกูลเฉินของเราไม่จบเรื่องนี้ง่ายๆแน่ ใครกล้าแตะต้องคุณหยางตระกูลกวนของเราก็จะไม่ปล่อยมันไปเหมือนกัน ใครกล้าแตะต้องคุณหยางแม้ตระกูลฮานจะต้องสู้จนเหลือคนสุดท้าย ก็จะสู้กับมันจนถึงที่สุด คิดจะแตะต้องคุณหยางจงข้ามศพของฉันหงซิงคนนี้ไปให้ได้ก่อน